ซึ่งไม่มีเหตุผลใดที่ไทยจะไม่ยอมรับข้อตกลงนี้เพราะว่าเป็นประโยชน์ต่อไทยและเป็นการแก้หน้าสร้างชื่อเสียงว่าไทยได้ปราบปรามพวกไทยเทาไปแล้ว เอาละท่านผู้ชมครับเรามาทำความเข้าใจกับกระทรวงความมั่นคงสาธารณะคือหน่วยงานอะไรแล้วหลิว จงอี้เป็นใครผมเกริ่นให้ฟังสั้นๆแล้วนะฮะนี่ขยายความให้ฟังคนไทยหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนว่าทำหน้าที่อะไรใหญ่กว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติของไทยหรือไม่กระทรวงนี้มีชื่อว่ากงอันปู้กงอันคือปลอดภัยปู้คือกระทรวงมีสถานะเป็นกระทรวงขึ้นต่อคณะมนตรีแห่งรัฐของจีนถ้าเราจะเปรียบเทียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติของไทยแล้วกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนถือว่าใหญ่กว่ามากเพราะมีอำนาจมหาศาลบังคับบัญชาเจ้าหน้าที่ด้านบังคับใช้กฎหมายและความมั่นคงท่านผู้ชมครับมากกว่าสองล้านคนทั้งตำรวจการต่อต้านการก่อการร้ายการปราบปรามยาเสพติดการรักษาความปลอดภัยบุคคลและสถานที่สำคัญการควบคุมคนเข้าเมืองปราบปรามลัทธิศาสนานอกรีตปราบปรามสินค้าหนีภาษีและยังมีอำนาจควบคุมเรือนจำทั่วประเทศจีนอีกด้วยส่วนใน หลิว จงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงและสาธารณรัฐของจีนเป็นนายตำรวจอายุหกสิบปีเป็นมณฑลชาวมณฑลเฮยหลงเจียงอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานของจีนเขาเป็นตำรวจมือปราบมาตลอดชีวิตรับราชการเขาเคยคลี่คลายเรื่องใหญ่ๆมาแล้วจำนวนมากชีวิตเขาการทำงานเขาเคยถูกนำไปเป็นซีรีส์โด่งดังในจีนชื่อเรื่องผมคือมือปราบฝีมือการทำงานของ หลิว จงอี้ทำให้เขาได้รับแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการกองบัญชาการที่ห้าหรืออีกในหนึ่งคือตำแหน่งกองบัญชาการสอบสวนคดีอาญาซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจอิทธิพลมากที่สุดในกระทรวงความมั่นคงสาธารณะต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่แล้วนาย หลิว จงอี้ก็เลยได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะเมื่อเดือนมีนาคมท่านผู้ชมครับการที่นาย หลิว จงอี้เดินทางมาไทยพร้อมเอกสารหลักฐานของขบวนการ call center ที่มีฐานอยู่ที่เมืองเมียวดีประเทศพม่าตำรวจจีนพบว่าในเมียวดีมีกลุ่มฉ้อโกงใหญ่ๆประมาณสามสิบหกกลุ่มมีผู้เข้าร่วมมากกว่า หนึ่งแสน คนมากกว่าครึ่งหนึ่งเป็นชาวจีนหัวหน้ากลุ่มฉ้อโกงส่วนใหญ่นี้ก็เป็นคนจีนเช่นกันทำการฉ้อโกงหลอกลวงเหยื่อไปทั่วโลกสมาชิกและเหยื่อของกระบวนการฉ้อโกงจากหลายประเทศวางแผนหลอกลวงโจรกรรมทางไซเบอร์พนันออนไลน์ฟอกเงินและกิจกรรมทางอาญาอื่นแล้วโดยสมาชิกกระบวนการหลายคน ถูกหลอกล่อไปยังพม่าหลายคนถูกบังคับให้ทำงานถูกคุมขังถูกทารุณกรรมบางคนต้องเสียชีวิตว่ากันว่าหลักฐานที่ฝ่ายจีนส่งให้ตำรวจมีความละเอียดมากเขาระบุไม่ใช่แค่ชื่ออย่างเดียวอัตลักษณ์ด้วยหน้าตาเป็นยังไงรูปร่างเป็นยังไงมีที่อยู่ในจีนฐานที่ตั้งในพม่าเรียกว่าชี้ตัวให้จับได้เลยด้วยข้อมูลเหล่านี้เองทำให้นายหลิว จงอี้เป็นตัวแทนปักกิ่งยื่นข้อเสนอต่อไทยมาเพื่อไม่ให้บิดพริ้วเขามีหกข้อเสนอ หนึ่ง เขาขอให้ไทยถอนรากถอนโคนกระบวนการหลอกลวงจีนจะส่งข้อมูลสำคัญและเส้นทางการเงินให้กับฝ่ายไทยขอให้ฝ่ายไทยมีปฏิบัติการโดยเร็วจับกุมหัวหน้ากระบวนการมาให้ได้สองติดตามคดีหลอกลวงหวังสิ่งทั้งนี้ก่อนหน้าที่นายหลิว จงอี้เดินทางมาไทยตำรวจได้จับกุมนายเหยียนสือลิ่วตัวการที่หลอกลวงในหวังสิ่งได้ส่งมอบตัวให้ฝ่ายจีนแล้วโดยยังมีผู้ร่วมกระบวนการอีกยี่สิบกว่าคนขอให้ฝ่ายไทยจับตัวให้ได้และส่งกลับไปดำเนินคดีที่จีน สาม ขอให้ช่วยเหลือเหยื่อที่ถูกควบคุมตัวจีนเรียกร้องให้ตำรวจไทยเร่งช่วยเหลือเหยื่อผู้ถูกหลอกลวงไปทำงานในเมียวดีแล้วกดดันให้ทางการท้องถิ่นปล่อยตัวมาให้ได้เขาใช้คำว่ากดดันเพื่อปล่อยตัวมาให้ได้ครับท่านผู้ชมครับสี่ให้ไทยปิดกั้นสาธารณูปโภคต่างๆ <laughs> ที่ส่งไปยังรังอาชญากรไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตวัสดุก่อสร้างของกินของใช้ที่ใช้ไทยเป็นเส้นทางไปยังฐานของกระบวนการหลอกลวงและต้องใช้มาตรการเข้มงวดให้การเดินทางในการเดินทางข้ามพรมแดนหมายความว่าอย่างไงท่านผู้ชมหมายความว่าข้าวของที่บรรทุกใส่รถสิบล้อที่มีเทรลเลอร์ที่ซื้อของอุปโภคบริโภคบะหมี่มาม่าเป๊ปซี่โคลาบุหรี่เหล้ามันต้องมีแหล่งที่เป็นเอเย่นขายให้ซึ่งไม่ได้อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่แม่สอดนั่นเองแล้วผมจะติดตามเรื่องนี้ว่าทำทางการไทยทำหรือเปล่า เพราะถ้าทำก็แสดงว่าเครื่องอุปโภคบริโภคพวกนี้จะไม่ได้เข้าเมียวดีอีกต่อไปละห้าจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการร่วมไทยจีนอย่างถาวรเลยจีนจะส่งพนักงานสืบสวนมาร่วมทำงานเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการปฏิบัติการกวดขันการบังคับใช้กฎหมายและที่สำคัญที่สุดข้อหกท่านผู้ชมครับข้อหกจัดการปัญหาปัญหาภายในไทยจีนหวังว่าไทยจะกวาดล้างแหล่งฉ้อโกงทางไซเบอร์ในประเทศไทยอย่างจริงจังตรวจสอบกิจกรรมบุคคลที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยแก้ไขความเสี่ยงด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนานาชาติที่มีต่อประเทศไทยท่านผู้ชมครับหกข้อเสนอของฝ่ายจีนเรียกได้ว่าซัดตรงเป้าไม่ต้องอ้อมค้อมกันอีกแล้วไม่มีการขี่ม้าเลียบกำแพงหรือว่ารำเบิกโรงกันเพราะว่าฝ่ายจีนเห็นมาแล้วว่ากรณีหวังซิงว่าฝ่ายไทยนั้นสามารถกดดันให้กลุ่มกะเหรี่ยงที่คุมหัวแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพม่าอยู่ปล่อยตัวเหยื่อได้ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะข้อที่หกที่ให้จัดการปัญหาภายในของไทยได้เปิดเผยถึงความหย่อนยานและช่องโหว่ที่มีอยู่ก่อนในฝ่ายไทยรวมทั้งถึงการสมคิดคบคิดระหว่างเจ้าหน้าที่ของไทยกับกลุ่มอาชญากรฝ่ายจีนถึงเรียกร้องให้ไทยแก้ไขปรับปรุงตัวเองและให้ความร่วมมือฝ่ายไทยก็ได้ยื่นข้อเสนอกลับฝ่ายจีนสี่ข้อข้อหนึ่งเห็นด้วยกับการตั้งหน่วยปฏิบัติการร่วมไทยจีนขอให้ทางจีนช่วยปราบปรามผู้สนับสนุนทางการเงินในประเทศจีนและช่วยข้อมูลกลุ่มทุนไทยที่รู้เห็นเป็นใจร่วมมือกับทุนจีนเทาดังกล่าวด้วย สาม ทั้งสองประเทศดำเนินการร่วมกันเพื่อต่อสู้และติดตามอาชญากรรมฟอกเงินสกุลเงินดิจิทัล สี่ เสนอให้จัดประชุมร่วมกับกัมพูชาลาวและพม่าโดยให้จีนเป็นการนำทั้งนี้ท่านผู้ชมครับข้อเสนอฝ่ายจีนและฝ่ายไทยจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการปราบปรามขบวนอาชญากรรมระหว่างประเทศเป็นรูปแบบใหม่คือหนึ่งจากรูปแบบเดิมค่อนข้างซับซ้อนยืดเยื้อคือญาติของเหยื่อต้องแจ้งความในประเทศจีนแล้วก็รายงานข้ามประเทศประสานงานต่างสถานทูตตำรวจไทยดำเนินการสืบสวนจับจับกลุ่มส่งตัวประเทศจีนมาเป็นรูปแบบใหม่ที่กระชับฉับไวมากขึ้นคือตำรวจจีนใช้ข้อมูลเส้นทางการเงินชื่อที่ตั้งผู้ต้องสงสัยส่งให้ตำรวจไทยจับกุมและช่วยเหลือเหยื่อในทันทีก็คือว่าประหยัดเวลาการทำงานตำรวจไทยแล้วก็ตัดเส้นทางการวิ่งเต้นของจีนเทาที่มีต่อตำรวจเทาไทยเทาด้วยนะเพราะฉะนั้นไทยเทาเนี่ยตำรวจไทยเทาก็จะไม่มีงานทำเพราะว่าเมื่อจีนส่งข้อมูลมาแล้วตามข้อตกลงเราต้องจัดชุดพิเศษและดำเนินการทันทีเลยเรียกได้ว่าตำรวจจีนจัดการสืบสวนสอบสวนหาหลักฐานมาให้เบ็ดเสร็จแล้วส่งข้อมูลอย่างละเอียดให้กับตำรวจไทยไปจับท่านผู้ชมครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับถ้ายังจับไม่ได้ก็ไม่รู้ผมไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนผมเตือนก่อนนะฮะว่านโยบายอันนี้มาจากนายหวังอี้นายหวังอี้เนี่ยเป็นมุขมนตรีของคณะโพลิตบูโรเป็นไปไม่ได้ที่สีจิ้นผิงจะไม่รับรู้เรื่องนี้สีจิ้นผิงจะต้องรับรู้แล้วก็ให้ไฟเขียวหวังอี้ให้ดำเนินการเดินสุดซอยจัดการเรื่องนี้ให้เด็ดขาดแล้วก็มีโอกาสสูงนี่ความคิดของผมเองท่านผู้ชมครับเชื่อไม่เชื่อแล้วไป <coughs> มีโอกาสสูงที่จะมีการร่วมมือระหว่างจีนพม่าและประเทศไทยในการฟาดฟันกับกลุ่มกะเหรี่ยงของนายพลชิตตุที่เมียวดีก็คือจะเป็นการปฏิบัติการทางใช้กำลังทหารซึ่งพม่าต้องการอยู่แล้วเพราะพม่าเข้าแดนกะเหรี่ยงไม่ได้แต่ถ้ามีจีนเข้ามาร่วมด้วยกะเหรี่ยงถ้าจะหนีเข้ามาไทยต้องเจอกองทัพไทยยันเอาไว้แล้วก็จับตัวพวกกะเหรี่ยงที่หนีเข้ามาอย่าประมาทท่านผู้ชมเราเนี่ยคาดเดากับเวลาจีนเนี่ยท่านผู้ชมครับจีนจะเป็นประเทศที่สุภาพขอความร่วมมือจีนถึงมีคำพูดกันมาคำหนึ่งท่านผู้ชมครับมารยาทมาก่อนถ้าไม่รู้เรื่องค่อยใช้กำลังกันจีนจะเป็นคนอย่างนี้ ที่ผมสงสัยก็คือว่าท่านรัฐมนตรีต่างประเทศท่านมาริศไม่ทราบว่าผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนลงพื้นที่ชายแดนไทยท่านบอกว่าเป็นเรื่องของกระทรวงยุติธรรมท่านผู้ชมครับพอถูกกดดันมากๆว่าไทยยอมให้เจ้าที่ระดับสูงจีนเข้ามาชี้นำการทำงานของตำรวจก็เริ่มมีการโยนขี้คุณมาริศเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศให้สัมภาษณ์ว่านายหลิว จงอี้เดินทางมาไทยเรื่องนี้ไม่ได้ผ่านงานกระทรวงการต่างประเทศตนไม่ทราบเป็นเรื่องกระทรวงยุติธรรมที่เขาติดต่อกันพร้อมระบุว่ากระทรวงต่างประเทศไม่ยอมให้จีนเข้ามาทำอะไรโดยที่เราไม่ปล่อยให้ทำท่านคุณมาริศครับลำพังชาวประมงสี่คนที่ถูกพม่าจับตัวไปคุณภูมิธรรมเวชยชัยและก็คุณมาริศยังไม่มีสติปัญญาอะไรที่จะคนสี่คนนั้นกลับมาเลยคนประเทศจีนโดยมุขมนตรีหวังอี้คุณมาริศรู้จักหวังอี้ดีไม่ใช่เหรอต้องรู้จักสิคุณก็รู้ใช่ไหมหวังอี้เนี่ยเขาใหญ่ขนาดไหนเขาคุยกับสีจิ้นผิงได้ทุกวันแล้วสีจิ้นผิงคือใครการที่เขาส่งนายหลิว จงอี้เข้ามาแล้วไปพบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมถือว่าเขาให้เกียรติแล้วนะแล้วถ้าข้อตกลงกันแล้วถ้าไทยยอมรับซึ่งไม่มีเหตุผลใดที่ไทยจะไม่ยอมรับข้อตกลงนี้เพราะว่าเป็นประโยชน์ต่อไทยและเป็นประโยชน์ต่อจีนและเป็นการแก้หน้าสร้างชื่อเสียงว่าไทยได้ปราบปรามพวกไทยเทาไปแล้วได้ทั้งประเทศคุณมาริศจะเอานโยบายของการต่างประเทศมาได้ว่ามาทำโดยสั่งการให้ไทยทำเนี่ยไม่ได้เขาถึงตั้งคณะทำงานร่วมไงล่ะคุณมาริศครับตอนนี้รัฐบาลจีนได้เข้มงวดการเดินทางมายังประเทศไทยพม่ากัมพูชาของคนจีนอย่างมากถึงขนาดมีการตรวจสอบการซื้อตั๋วเครื่องบินของคนที่สุ่มเสี่ยงจะตกเป็นเหยื่อของกระบวนการหลอกลวงเช่นคนที่เดินทางไปต่างประเทศเป็นครั้งแรกหรือคนที่อาจจะถูกหลอกว่าให้มาทำงานที่เมืองไทยโดยจะมีตำรวจโทรศัพท์ไปหาสอบถามว่าจะมาทำอะไรไปกี่วันไปกับใครและเตือนให้ทบทวนการเดินทางนอกจากนี้แล้วท่านผู้ชมครับแอปพลิเคชันพูดคุยออนไลน์อย่างเช่น WeChat ที่คนจีนใช้กันทุกคนก็เพิ่มการป้องกันเช่นเดียวกันเช่นมีคำเตือนหากติดต่อกับผู้ที่ใช้อยู่ในต่างประเทศบล็อกการใช้งานผ่าน วี พี เอ็น และอาจจะบล็อกไม่ให้เหยื่อกลุ่มเสี่ยงติดต่อกับคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนท่านผู้ชมครับการเดินทางมาเมืองไทยของนายหลิว จงอี้แสดงว่าทางจีนให้ความสำคัญกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แบบถอนรากถอนโคนแต่เขายังไว้หน้าฝ่ายไทยวิธีที่ใช้คือส่งข้อมูลให้ฝ่ายไทยดำเนินการและจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการร่วมกัน ถ้าวิธีนี้ยังไม่ได้ผลไม่แน่ว่าจีนอาจจะต้องใช้โมเดลเดียวกับยุทธการแม่น้ำโขงที่เคยไล่ล่านายหน่อคำราชายาเสพติดที่ก่อเหตุฆ่าลูกเรือชาวจีน สิบสาม คนกลางแม่น้ำโขงเมื่อ สิบสี่ ปีก่อนในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลจีนใช้หน่วยพิเศษของจีนหาข่าวไล่ล่าผู้ต้องหาในสามประเทศคือไทยลาวพม่านานหกเดือน ถึงจะจับตัวในหน่อคำได้ที่ประเทศลาวนายหน่อคำและลูกสมุนถูกส่งตัวไปดำเนินคดีที่ประเทศจีนได้รับโทษประหารชีวิตคดีหน่อคำทำให้ทางการจีนได้จัดตั้งหน่วยลาดตระเวนแม่น้ำโขงรวมสี่ชาติเพื่อคุ้มครองความปลอดภัยให้เรือสินค้าและมีปฏิบัติการร่วมกันเป็นประจำทำให้ภูมิศาสตร์ทางอำนาจในลำน้ำโขงเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม